สวัสดีค่ะ วิธีการนึ่งผักกุ่มนะคะ วันนี้จะโชว์นึ่งผักกุ่มให้ดูนะคะ นี่นะคะ โอ้ นึ่งผักกุ่มนะคะ นึ่งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ นึ่งทั้งคืนนะคะ เอาถ่านใส่ เอาถ่านใส่เตาหมดสามชุดนะคะ หมดสามชุดแล้วนะคะ แล้วผักกุ่มนี้จะจืดหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ จืดก็หมายถึงมันไม่ขมนะคะ นี่นะคะ นึ่งผักกุ่มจะใส่น้ำขนาดนี้แหละ เติมน้ำสามรอบเมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็เอา อ้าว นี่คือเราจะเอาครกนะคะ ทับไว้ เอาครกทับไว้ให้มันแน่น ให้มันจืดเร็ว รสชาติมันจะไม่ได้ขม คือหมายถึงมันจืดก็รสชาติไม่ขมนะคะ นี่ค่ะ นี่คือผักกุ่มนะคะ นะ อุ้ย น่าทานจังเลยนะคะ โอ้โห น่าทานจังเลยนะคะ ผักกุ่มนะคะ นี่ เดี๋ยวชิมดูก่อนนะคะ ชิมก่อน จืดแล้ว พอดีกินเลย อร่อยมาก พอดีกินเลยค่ะ พอดีทาน พอดีอร่อยเลย ให้มีรสชาติขมๆ สักนิด จ้ำกับแจ่วมะกอกนะคะ น้ำพริกตำแจ่วมะกอกเลยแบบนี้ จ้ำกับผักกุ่ม รับรองเลยอร่อย มันจะรสชาติมันๆ นะคะ ค่ะ รสชาติออกมันๆ เราจะเอาใส่แบบนี้ เอาใบตองใส่แล้วก็ทับด้วยครก ถ้าเราอยากจะให้มันจืดอีก เราก็อุ่นอีก บางคนจะเอาไปล้างน้ำนะคะ เสร็จแล้วนึ่งรอบหนึ่งแล้วก็จะเอาน้ำมาลดล้างน้ำออก แล้วก็มานึ่งใหม่ มันจะจืดเร็ว หมายถึงมันจะไม่ขม คือจืดนะคือไม่ขมนะคะ ค่ะ นึ่ง ใช้เวลานึ่งกี่ชั่วโมง ตั้งแต่หัวค่ำจน 5 ทุ่มก็ประมาณ 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง บางคนนะทั้งวันเลยนะคะ นึ่งตั้งแต่ใช้เคียง ใช้ฟืนสุม นี่นึ่งใช้ถ่านก็จะเปลืองถ่านหน่อย อ่ะ ล่ะ นี่ เราก็จะไปตำพริกนะคะ ตำแจ่วมะกอกนะคะ ติดเตานะคะ ติดเตานึ่งอีกค่ะ นึ่งต่อให้จืด ให้มันอร่อยกว่านี้อีก เอาสักนิดอีกนะคะ เอาถ่านอีกรอบหนึ่ง นี่ การนึ่งผักกุ่มนะคะ โอ้ โตแล้ว โตแล้ว โตแล้วนะคะ โตแล้ว นี่โตแล้ว กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน ลืมตาแล้วนะคะ ลืมตาแล้ว โตแล้ว โอ้โห แต่หมัดเยอะอยู่ บอกให้เอาแป้งมาใส่ให้ เจ้าแพนด้าหลับปุ๋ยเลย อุ่น <laughs> น่ารักนะคะ อุ่นกัน อะไร ออดออดแอดแอด ฮะ ฮะ โอ้ โอ้โห พากันนอนหลับเลย เจ้าหมาน้อยเอ้ย มือลืมตาแล้ว อ้าว ตอนนี้ยังนอนกันอยู่อีก อ้าว ขี้เกียจจังเลย อ้าว เออ นอนอย่างมีความสุข อ่ะ ต้นเงินไหลมาของน้าจาก็สวยแล้ว น้ำลดหรือเปล่าเนาะ นี่ทำไมถึงแห้งจังเนาะ สงสัยไม่ได้รดน้ำ นี่ ไปเลย ไม่รดน้ำเลยนะจ๋าเอ้ย เดี๋ยวย่าจะรดให้ก่อน เหี่ยวเฉาไปเลยนี่ ไม่รดน้ำ ปลูกไม่รดน้ำได้ยังไง ขยายพันธุ์ออกมาอีก <coughs> ยอดใหญ่เลย ถ้ารดน้ำมันก็สวยแบบนี้ ต้องใช้หลักเครือเนาะ เอาขึ้น ลงไปดูคอนแคนก่อน นี่นะคะ ต้นคอนแคน ใครที่บอกว่าไม่เห็นคอนแคน โอ้ ตัวนั้นออกยอดแล้ว อ๋อ นี่ตัวนี้ออกยอด ออกเป็นยอดแล้ว อุ๊ย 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 โอ้ โอ้ ล้ม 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 โอ้โหย สะเพร่าเหลือเกินเนาะ โอ้ จะเอาได้ยังไงเนาะ สูงเถอะเนาะ เราก็เก็บตัวต่ำๆมันเนาะ นี่นะคะ นี่ จะเก็บแกงใส่ไก่แจ้เมื่อแลงนี้ อ๋อ เอาตัวต่ำๆมัน ตัวนี้เก็บไปแล้ว เก็บไปแล้วหลายรอบแล้วนะคะ นี่ค่ะ ที่เก็บไปแล้วหลายรอบแล้ว ค่ะ ตัวนี้มันออกทีหลัง นี่ มันออกทีหลังแล้วก็จะเก็บใหม่ มันก็จะเริ่มออก พอมันออกหมดแล้ว มันก็ ตัวที่ยังไม่ออกก็ยังไม่ออก โอ้ย ตัวนั้นยอดยาวเลยนู่น สูงๆ เห็นไหมนู่น เห็นไหมคะ นี่ ตัวสูงๆ นี่ยอดยาวเลย อ๋อ วันนี้จะเก็บคอนแคน ให้น้องนาจามาถ่ายให้ ต้องไปหาเกี่ยวแล้วค่ะ ต้องใช้เกี่ยว ใช้เกี่ยวมาเกาะเอา เกาะเอา นี่ ตัวนี้ แกงคอนแคนแล้วเมื่อแลงนี้ แกงคอนแคนใส่หวายอีกแล้ว มื้อแลงนี้ มีไก่แจ้ไหมเนาะ หาไก่แจ้มาใส่เนาะ นี่นะคะ โอ้โห หาไก่แจ้มาใส่ นี่แหละ นี่แหละค่ะ คือคอนแคน ตัวนี้ไม่ออก นี่คือต้นคอนแคนนะคะ โอ้โห นี่ก็มะพร้าวน้ำหอม นี่ เขียวแล้ว เริ่มจะได้กินแล้ว มะพร้าวน้ำหอมฉัน เดี๋ยวฉันก็ได้เอาไว้ให้เอฟซีมา ฉันก็พาให้เอฟซีกินน้ำมะพร้าวน้ำหอมฉันแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นโตแล้วมะพร้าวน้ำหอมฉันนะ นี่ โอ้โหย เพราะว่าเอาน้ำนะคะ อาบน้ำ แล้วก็เอาน้ำต่อท่อน้ำมาใส่ นู่นค่ะ ต่อท่อมาแต่ห้องน้ำนะคะ เอาลงมาใส่ อาบน้ำถึงไม่เสียประโยชน์ ต้องเอาลงมาใส่ต้นผัก มังคุดปีที่ 2 แล้วนะคะ นี่ต้นมังคุด นี่คือปีที่ 2 แล้ว มีสองต้น ต้นนั้นทำไมถึงไม่โตเนาะ ต้นนี้ทำไมถึงไม่โต เหมือนต้นนั้น มันแดดบ่ สงสัยแดดถูก ต้นนี้ อยู่กลางแดดก็เลยไม่โต มังคุดเนี่ย มะลิก็ไม่เป็นดอกสักครั้งเลย เอ๊ะ มะลิก็สองต้นยังไม่เป็นดอกเลย นี่ค่ะ โอ้ย ผักหวานต้นนี้ก็แตกยอดเลย เป็นยอดเยอะเลย นี่นะคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ